เป็นอะไรล่ะ โดนเมียทิ้งเหรอคะ
ใช่เฮ้ย จะบ้าเหรอกู แม่ผมป่วยอะดิสิ้นเดือนเนี้ย ต้องหาเงินไปผ่าตัดด่วนน่ะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินเลยอ่ะตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดเลยตัดเลยชับชับชับ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะพี่เอกแล้วไม่ร้องไห้แล้วเหรอ เมื่อกี้ยังเห็นนั่งร้องไห้อยู่เลยไม่ใช่เหรอทีนี้อารมณ์ดีใช่นะ
คนมันรวยอะนะมีเงินและอารมณ์ดี
แล้วพี่ไปเอาเงินมาจากไหนอะเมื่อเช้าพี่ยังบอกพี่ไม่มีเงินอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ตอนนั้นมันไม่มีแต่ว่าพี่ก็ไปกู้เงินด่วนมาไง
เฮ้ย
ไอเอ็ก แกจ่ายดอกฉันมาเลยนะ
โอ้เจ๊ เมื่อเช้านี่ก็หักไปให้แล้วไง
เมื่อเช้ามันส่วนเมื่อเช้านี่มันตอนเที่ยงแกจ่ายฉันมาเลยนะหรือว่าตอนบ่ายแกจ่ายฉันมาเลยก็ได้
จ่ายเจอที่ไหนตังค์ไม่มีแล้วเจ๊โอ้โห
เอาแล้วไง
อุ้ยคุณเล็กนี่คุณเล็กตัวจริงด้วย สวัสดีค่ะ คุณเล็กสวัสดีค่ะ ถือว่าเก่งนะคะน้อง Morseng เนี่ยผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวลุยเดี่ยวเนี่ยเดี๋ยวก็สบายนะคะ
อืม ต้องขอขอบคุณคุณเล็กมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าแหม Morseng คงไม่เจ๋งเท่าคุณเล็กหรอกค่ะ ทั้งสวยแล้วก็เก่งขนาดนี้อะค่ะ
ค่ะแล้วคุณปุ้ยล่ะคะเป็นไงบ้าง
เนอะ
ปุ้ยเหรอคะคุณเล็กปุ้ยส่วนมากปุ้ยไม่ค่อยเน้นขายหรอกค่ะเน้นหาสมาชิกมากกว่าค่ะให้มาทำธุรกิจอะค่ะคุณเล็กอุ้ยตายแล้วเนี่ยค่ะ
จ้ะ
SMS เข้ามาพอดีเลยคุณเล็กดูสิคะอุ้ยนี่แค่เดือนแรกนะคะรายได้เยอะขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ดีค่ะปุ้ยจะได้มา มีค่าเช่าร้านเสริมสวยปุ้ยแล้วก็จ่ายค่าลูกน้องด้วยค่ะ
ค่ะ
ชื่นใจจังเลยนะคะดูสิคะเจ้าตัวก็สุขภาพดีแถมยังมีเงินใช้ด้วย
ใช่ แล้วก็มีร้านเสริมสวยด้ว
นั่นสิคะ
ย
อุ๊ย
เสียงอะไร
ฮะ โอ้โห ตายแล้วดูสิคะ
หมดการหมดตัวไม่เหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติกันก่อนมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ
เงินที่ผมกู้มาก็เอาไปผ่าตัดแม่นี่ครับ
ค่ะ
จ่ายดอกแป๊บๆอ่ะเงินต้นที่ได้มากลายเป็นดอกหมดเลย
โอ้ยบอกแล้วว่าไอ้พวกนี้มันโหด
ใช่ บอกให้เอาเงินไปคืนก็ไม่ยอมคืน สมน้ำหน้าไปนั่งร้องไห้ตรงนู้นเลยไป
ไปเลยไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปนั่นเลยเสียงดัง
นี่พวกเราอย่าซ้ำเติมเขาเลยนะคะเรามาช่วยกันคิดก่อนดีกว่าว่าเราจะเอาเงินที่ไหนไปช่วยผ่าตัดรักษาแม่เขานะคะ
ฮัลโหลครับ โอนเงินไปให้แม่แล้วนะครับเดี๋ยววันผ่าตัดเนี่ยเดี๋ยวแกไปเยี่ยมนะครับแม่ รักแม่นะครับจุ๊บจุ๊บ มีเบอร์ไหมครับ
เรื่อง
โอ้โห
นี่เลขาคุณเล็กเขาไม่ใช่อะไรถามเบอร์อะไรล่ะ
รู้แล้วครับ
เออเราเนี่ยเห็นบ้าๆบอๆก็รักแม่เหมือนกันนี่
คุณมาหลอกด่ากันเปล่าเนี่ยเจ๊ใครก็รักแม่กันทั้งนั้นแหละครับ
อืม
ค่ะหมดเรื่องกันแล้วนะคะเราก็ไปฉลองกันดีกว่านะคะ
ดีค่ะดีค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอขอบคุณคุณเล็กก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
ที่คุณเล็กยืมเงินนะไม่อย่างนั้นนะผมรู้อย่างนี้นะครับผมขายยาหมอเส็งตั้งแต่เดือนที่แล้วเหมือนคุณปุ้ยดีกว่า แล้วผมสารภาพตามตรงเลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าถ้าเกิดสมัครไปแล้วเนี่ยจะไม่ได้เงินคืนนะครับคุณเล็ก
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะคุณสมัครวันนี้ก็ถือว่ายังไม่สายนะคะเพราะดูตัวอย่างคุณมารงคุณมาเสงพร้อมกับคุณปุ้ยเนี่ยทุกคนก็ประสบความสำเร็จเห็นไหมคะว่าบริษัทของเราไม่หลอกนะคะ
ครับ ครับ
ของเจ๊เนี่ยไม่มีอะไรมากนะจ๊ะเดี๋ยวว่าจะไปรับซีรีส์5ซะหน่อยว่าถอยออกมาเล่น
ค่ะ
โอ้งั้นผมต้องรีบไปหาลูกทีมแล้วครับเผื่อจะได้มีบ้านมีรถกับเขาสักที
ควรที่สุด
ไม่ให้เสียเวลาเลยครับ
อ้าว
ถามว่าความสวยจริง ๆ แล้วมาจากที่ไหน ดิฉันว่าต้องมาจากธรรมชาติค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเส็ง สกัดจากกวาวเครือขาว ซึ่งเป็นสมุนไพรแท้100%ไม่มีสารเคมีเจือปนเลย จึงทำให้ปลอดภัย ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ตัวกวาวเครือขาวเนี่ยมีคุณสมบัติรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุล ซึ่งจะช่วยให้กระฝ้าแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำหายไปทำให้ผิวขาวใสก็ช่วยทำให้อกตึงอกสวยอีกด้วยค่ะ แค่รับประทานวันละขวดเพียง1อาทิตย์ นอกจากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตราหมอเส็งมีทั้งสมุนไพรดื่มบำรุงร่างกายและครีมบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเส็ง
มีจำหน่ายตามศูนย์หมอเส็งทั่วประเทศ และ call center 02-516-4488
ขอโทษนะคะ คุณนิติกรค่ะ คือหนูรบกวนอธิบายอีกสักรอบได้ไหมคะ
ครับได้เลยครับ
ค่ะ
แผนการตลาดของเราง่ายๆครับมีรายได้เกิดขึ้น2ทางทางแรกเรียกว่ากำไรขายปลีก
ค่ะ อืม
ทางที่2 เขาเรียกว่าโบนัสมี3แบบนะครับแบบที่1เขาเรียกว่าโบนัสสร้างทีมแบบที่2เขาเรียกว่าโบนัสบริหารทีม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบที่3เขาเรียกว่าโบนัสแนะนำสมาชิกครับ
โอ้โห
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะ
เป็นยังไงล่ะ
ใช่ครับ
เออ
เห็นไหมคุณนิติกรเนี่ยเป๊ะไหมจ๊ะ
สุดยอดเลยค่ะ ข้อมูลของคุณนิติกรเนี่ยเป๊ะมากๆเลย ขอบคุณมากนะค
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ะ
ครับโอ้โหโทรมา
ทุกขั้นตอนนี่รวยแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่เลยโทรมาได้เลยนะครับ
โทรได้เลยใช่ไหมคะถ้างั้นเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์มาแป๊บนึงนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวโทรหาเลยนะคะ
ครับ
จะโทรทำไมเขานั่งอยู่ตรงนี้
ครับ
อ้าวก็บอกให้โทรได้เลยอ่ะ
โทรตอนว่าเรามีปัญหา
ครับ
อ๋
ไงเดี๋ยว
อ๋อครับ
อ
ไม่เป๊ะเดี๋ยวไม่เป๊ะ
อ๋อ เป๊ะเลย
อย่าไป
เป๊ะครับ
ค่ะ
เสียเวลากับน้องเลยค่ะน้องอะตอนเด็กๆไฟช็อตปัญญามันอ่อนค่ะ
กินยาหมอเสงหายได
จริงเหร้อคะ
ไม่ต้องห่วง
โอเคค่ะงั้นอย่างนั้นไม่รบกวนละค่ะให้คุณนิติกรหมดบ่วงเวรบ่วงกรรมตรงนี้แล้วละกันนะคะ
เอาอี ขนาดนั้นเลย
โอเค
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะที่มาแนะนำขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
ไม่อยู่สาว
น่าไปเล่นการเมืองนะคะ
แซวไปทั่ว
บ๊ายบายค่ะ แอปเปิลไปไหนอ่ะนี่หล่อนเป็นใครมาอยู่ในร้านแอปเปิลเนี่ยหล่อนอยู่นานจนตะไคร่ขึ้นหล่อนเต็มไปหมดแล้วนะ
หนูน้องพี่แอปเปิลค่ะ ชื่อเชอรี่ค่ะ เชอรี่ถูกเผา เชอรี่ถูกเผา มันก็ถูกไม้เสียบ มันก็ถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวา รอจริงๆรอจริงๆรอจริงๆ จำได้ไหมคะคุณยาย
ยายอะไรยะ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะหล่อนเป็นใคร
เชอรี่ค่ะ
เชอรี่
ใช่ค่ะ
น้องแอปเปิ้ล
Yes sir
แล้วพ่อแม่เป็นใครคะ
พ่อแม่ตายแล้วค่ะ น่าเศร้าใจ
พี่มาลงเห็นกันอยู่หลาดๆดูสิ เฮ้ย
คุณยาย โอ้ยคุณยายคุณยายดูหน้าตา
เดี๋ยว เจ๊มีอะไรหรือเปล่าคะ พี่มาลง เอ้ยทำไมอะคะที่ร้านมีอะไรเหรอคะ
ที่ร้านมี ผี
โอ้ยก็แค่ผีอ่ะ
ผีจริงเหรอ
จริงเหรอ
ผีอะไรอะ ผีอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะมันมีเสียงแบบ ผีอะนอนไม่ได้เลยเนี่ยต้องออกไปนอนกับพลอยข้างนอก
จริงเหรอพลอย
ในร้าน
พูดจริงๆนะ เสียงมันดังอีดอาร์ตไหม
มันดัง
ผีน็อตนะเปล่าผีน็อตนะเปล่าดังอีดอาร์ตอีดอาร์ตอะน็อตหลวมเปล่า
ไม่อีมัน
แหม นี่ไม่ทำงานทำการกันหรือยังไงคะเนี่ยมานั่งรอจะขึ้นสวรรค์กันเหรอคะพวกคุณเนี่ย
ขึ้นสวรรค์อะไรเล่า นี่ไม่รู้เหรอเนี่ยแต่งชุดซะขนาดนี้ไม่รู้เหรอเป็นหมอผีเนี่ย
อ๋อ เป็นหมอรักษาผี
รักษาทำไมละป่าบผี
งั้น จะ
อยู่ในความสงบต้องใช้สมาธิ ฝากทูบหน่อยครับ ทุบจีลัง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  ทูบจีหลัง
ฮะ
ไปให้ไปให้ไปเสียงรักเสียงเสียงโอ้ไปโลกตัวกระไดกระดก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 กระเด้งไปกระดงกระดิกกระดิกกระดิกไม่ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงไล่กระต่ายเหรอ
เรียกผีมาแล้วก็ปราบมันเลย
ไม่รู้นึกว่าเรียกกระต่ายมากินแครอท
กระดุกกระดิ่งไปได้กระเด้งกระดุกกระดิกไม่ได้ลุกกระเดือกกระเด้นกระเด็นไปโดนกระดานกระดอนไปโดนเด็กกระเดาแดดิ้นไอ้ไม่จบไม่สิ้นเสียวสิ้นดิ้นท้องดิ้นแน่นท้องทรมานกาย กินไม่ได้น้ำหลักประสาทกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยทานอาหารไม่รู้หล่อยไม่รู้รสท้องอืดไม่ยอมตดมีกรดอยู่ในกระเพาะเช้าเย็นอาเจียนเย็นจะเป็นประจำบ่อยซ้ำเป็นแผลขี้รังแคเต็มศีรษะถ่ายอุจจาระไม่ยอมออกตามหัวเข่าหัวศอกถลอกถลกตกสะเก็ดเป็นเม็ดผื่นคันและตรงไข่ดันบวมเป่ง อย่างนี้ต้องใช้ยาตรา Morseng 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 สงสัยมันดื้อมันยังไม่ออกมา
นี่เลิกงมงายกันได้แล้วนะผีอยู่ที่ไหนคุณปุ้ย
อยู่ในร้านไง
อยู่ในร้านเหรอเดี๋ยวฉันจะเข้าไปจัดการให้เลยนะ
ไปเลย
ไม่ต้องถึงมือคุณมาโรง เดี๋ยวผมจัดการให้เอง ไอ้เรื่องแค่นี้มันเรื่องจิ๊บจิ๊บจิ๊บ นี่จะไปไอ้ฮืดไอ้แหบไอ้แห้งจะลากแดงลากเขียวเสียวหน้าอก
โอ้อานาโก
เอา
พวกเอาดิดา
เอาพอแล้วจะปราบผีแล้วมาร้องเพลงทำไมมันใช่อารมณ์ไหมเนี่ย
นึกว่างานสงกรานต์หรือไง ไม่รู้ ปาร์ตี้โฟม
เฟียง เฮ้ย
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 มีเสียงที่เห็นไหมได้ยินไหมเสียงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย คุณปุ้ยครับ
ย อะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อนนะครับ
ไปไหน
ไปหาวิธีอื่นก่อนที่จะปราบ
ถามว่าความสวยจริงๆแล้วมาจากที่ไหน ดิฉันว่าต้องมาจากธรรมชาติค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตรา Morseng สกัดจากกวาวเครือขาว ซึ่งเป็นสมุนไพรแท้100%ไม่มีสารเคมีเจือปนเลย จึงทำให้ปลอดภัย ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ตัวกวาวเครือขาวเนี่ยมีคุณสมบัติรักษาระดับฮอร์โมนให้สมดุล ซึ่งจะช่วยให้กระฝ้าแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำหายไปทำให้ผิวขาวใสก็ช่วยทำให้อกตึงอกสวยอีกด้วยค่ะ แค่รับประทานวันละขวดเพียง1อาทิตย์ นอกจากผิวพรรณเปล่งปลั่งดูมีน้ำมีนวลและยังช่วยให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วยค่ะ ยาบำรุงกวาวเครือขาวตรา Morseng มีทั้งสมุนไพรดื่มบำรุงร่างกายและครีมบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม Morseng
มีจำหน่ายตามศูนย์ Morseng ทั่วประเทศ และ call center 02-516-4488
สวัสดีครับ ผม Morseng ครับ คุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณบนใบหน้า ทั้งสิวฝ้าใบหน้าด่างดำหมองคล้ำรูขุมขนใหญ่ ไม่กระชับ ก้านแห้งทาแป้งไม่ติด ถ้าท่านอยากได้ผิวหน้าขาวใสภายใน 7 วัน 7 วันเท่านั้นนะครับ โทรมาคุยกับผม 02 516 4488
ไม่อยากหันหน้าทางนี้
จะกลัวอะไรเล่าอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆนิ่งๆมาหามาใกล้ๆหมอ หมอกลัวหมอทำไมเล่า ปราบวิธีไหนมันก็เอามันไม่อยู่ถ้างั้นต้องใช้วิธีนี้ ข้าวสารโลโซ
อะไรอ่ะ
ข้าวสารเสก
เฮ้ย
เกิดมาไม่เคยเจอใคร
นี่
อะไร
ผีจะกลัวไม่แพงนั่นน่ะ
นี่แหละศักดิ์สิทธิ์ไป
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยสงสัยจะเอาไม่อยู่อ่ะ
ใช่ดิ
เอาละครับ สงสัยร้านเจ๊ปุ้ยจะมีผีอย่างที่ล่ำลือกัน แล้วรปภเอ็กจะทำอย่างไร ติดตามได้สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีครับ ผมหมอเส็งนะครับ วันนี้ผมอยากทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรที่ทุกท่านเคยใช้อยู่นะครับ สมัยนี้บางคนกินยาแล้วมันแพ้ ถ้ามันแพ้ยานะมันก็จะมีอาการผื่นคันขึ้นมาแดงๆบ้าง แต่ว่ามีอีกอันหนึ่งก็แพ้เหมือนกัน แต่มันไม่ใช่เกิดจากการแพ้ยา มันเกิดจาก ฤทธิ์ยามันทำให้เป็นเช่นนั้น คือยาบางตัวเนี่ยของสมุนไพรเนี่ยถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้าน คือกระทุ้งหรือขับ นะส่วนใหญ่อาการแพ้ยาเหล่านี้มักจะเป็นยาที่มีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะมั่งขับเหงื่อมั่ง ถ้าท่านรูขุมขนตีบตันอย่างเงี้ยถ้ากินยาพวกประเภทขับเหงื่อไปเนี่ยมันขับไม่ออกเพราะขับไม่ออกมันจะมีฤทธิ์นะฮะทำให้ท่านเนี่ย คล้ายๆว่า เหมือนแพ้ยาแต่ไม่ใช่แพ้นะแต่ท่านกินได้นะกินไปอีกระยะหนึ่งอาการแพ้เหล่านั้นมันจะหายไปเอง แต่ส่วนคนที่แพ้ยาจริงๆเนี่ยท่านจะต้องสังเกตก่อนอาการร่างกายท่านเนี่ยแข็งแรงไหมเช่นสมมติว่าท่านเป็นคนมือเท้าเย็นนะพวกอ่อนเพลียง่ายเหนื่อยง่ายแล้วเวียนหัวเป็นลมบ่อยพวกนี้แพ้ยาง่ายแต่แพ้ยาสมุนไพรไม่เป็นอันตรายนะครับเพียงแต่ท่านหยุดกินอาการแพ้นั้นก็หายไปท่านที่ยังไม่เข้าใจเรื่องสมุนไพรนะครับหรืออยากใช้ยาสมุนไพรถ้ามีปัญหานะครับโทรมาหาผมได้ที่ 025164488